ตอนนั้นเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์กบฏรศหนึ่งร้อยสามสิบที่จะล้มล้างการปกครอง แล้วก็ทำการลอบปลงพระชนม์รัชกาลที่หก ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สุดๆในยุคนั้นเลย มีอยู่คืนหนึ่งรัชกาลที่หกท่านประทับอยู่ที่พระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐม โดยไม่รู้เลยว่าตอนนั้นเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ยกำลังปราบกบฏกันอยู่ แล้วทรงพระสุบินก็คือฝัน ฝันว่าท้าวหิรัญพนาสูรมาเข้าเฝ้าพระองค์ แล้วก็กราบบังคมทูลว่าเกิดความวุ่นวายขึ้นที่กรุงเทพ แต่พระองค์ไม่ต้องวิตกไป เพราะว่าสถานการณ์ถูกปราบปรามจนเรียบร้อยดีแล้ว พระองค์ท่านก็ตื่นขึ้นมาพอฝันอย่างนั้น แล้วก็เกิดความกังวลกระวายใจว่ามันแปลกนะที่อยู่ๆท้าวหิรัญพนาสูรมาเข้าฝัน แล้วบอกว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น จนกระทั่งถึงรุ่งเช้าสมเด็จเจ้าฟ้าจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งเป็นพระอนุชาเดินทางจากกรุงเทพไปเข้าเฝ้าพระองค์แบบเร่งด่วนมากๆที่พระราชวังสนามจันทร์แล้วกราบบังคมทูลว่ามีคณะนายทหารก่อการกบฏจะล้มล้างการปกครองแล้วจะปรงพระชนม์พระองค์ด้วยแต่สามารถทำการปราบปรามและจับกุมผู้ก่อการได้ทั้งหมดแล้ว รัชกาลที่หกท่านก็อึ้งว่าอุ๊ยไม่น่าเชื่อนะว่าในยามหน้าสิ่วหน้าขวานสุดๆในยามที่ภัยร้ายจะมาถึงตัวที่สุดท้าวหิรัญพนาสูรก็มาเตือนท่านมาบอกท่านว่ามีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น